งานวิจัยชิ้นนี้เป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยนเรศวรและมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับโดยใช้ทุนส่วนตัวของนักวิจัยเองในการพัฒนา เตาเผาชุดนี้นะครับเพราะว่า ในช่วง2 ปีที่แล้วเนี่ยทุกอย่างเร่งด่วนไปหมดไม่สามารถของงบวิจัยจากที่ไหนได้เลยก็จำเป็นต้อง แชร์กันระหว่าง นักวิจัย2ท่านที่แม่โจ้กับของเรานะครับก็ เราก็จะใช้ช่างเหล็กช่าง ในการก่อสร้างเตาเนี่ยที่เชียงใหม่
ใช้ประโยชน์อะไรยังไงคะเรา
ก็ในเบื้องต้น ตั้งวัตถุประสงค์คือช่วย รองรับขยะติดเชื้อที่เกิดจากโควิด -19 เนี่ย โดยเฉพาะพวกหน้ากากอนามัยสำลีผ้าก๊อซต่างๆนะครับที่ผู้ป่วยสัมผัสหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ใช้ในการเผานะครับเพื่อทำลายโดยเฉพาะในชุมชนที่อยู่ห่างไกล ในป่าเขาลำเนาไพรโดยเฉพาะทางภาคเขตภาคเหนือเนาะ ชุมชนที่มีผู้ป่วยโควิด -19 อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยจำเป็นต้องการ กำจัดขยะ ก็เลยดีไซน์ชุดนี้ขึ้นมาครับ
เรื่องของมลพิษนะคะ
มลพิษนะครับก็ถือว่า ช่วยกำจัดได้แต่ว่ายังมีมลพิษเกิดขึ้นที่ปลายปล่องนะครับเราไม่เคลมว่าของเราไร้มลพิษแน่ๆนะครับ ก็ มลพิษที่เกิดขึ้นนะครับก็มีแก๊สเสียโดยเฉพาะคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับไนโตรเจนออกไซด์แล้วก็สารประกอบไฮโดรคาร์บอนต่างๆพวกนี้ยังมีนะครับจำเป็นต้อง มีการวิจัยเชิงลึกอาจจะมีการติดตั้งระบบบำบัดมลพิษอากาศระบบบำบัดแก๊สเสียพวกนี้ จำเป็นต้องมีเงินทุนสนับสนุนเอามาต่อยอดอาจจะทำได้ครับในอนาคต
อาจารย์ ความเป็นมาเนี่ยคือว่าเรามองเห็นปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะเราถึงมาจับเรื่องนี้
ปัญหานะครับก็คือเตาเผาขยะติดเชื้อของเอกชนนะครับที่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลต่างๆเนี่ย เอาเข้าไปเผาเนี่ยมันอยู่ห่างไกลแล้วก็มีจำนวนจำกัด มีเฉพาะในเขตจังหวัดหรือตัวอำเภอขนาดใหญ่ ชุมชนที่อยู่ห่างไกลและที่มีผู้ป่วยโควิดหรือมีศูนย์พักคอยเนี่ย จะฟีดขยะพวกนี้เข้ามาก็ลำบากนะครับถ้ามีตัวนี้นะครับไปติดตั้งในชุมชนก็สามารถช่วยลดภาระของเตาเผาขยะติดเชื้อ ในเขตเมืองใหญ่ๆได้ครับ
เขาไม่
ก็เผาไหม้เรื่อยๆครับขึ้นอยู่กับการป้อน
อืม
ถ้าได้อย่างที่ผมสาธิตก็คือ มีความสามารถในการทนความร้อนได้มากขนาดไหนก็ป้อนไปเรื่อยๆครับแต่ว่าโดยปกติถ้าเป็นคนที่ทำงานด้านนี้ก็อาจจะต้องมีชุดป้องกันนะครับมีถุงมือหนังเป็นพิเศษนะครับแล้วก็อาจจะสร้าง พื้นที่ป้องกันไม่ให้ความร้อนมันสัมผัสกับคนปฏิบัติงานได้ครับ
คือเผาแล้วมันก็เป็นฝุ่นเป็นผงเลย
เป็นขี้เถ้าครับ ขยะติดเชื้อที่เราใช้อยู่เป็นแมสผ้าหรือแมสทั่วไปเนี่ยก็สามารถเผาทำลายและกลายเป็นขี้เถ้าได้ครับ
คือขี้เถ้านี่เราต้องคอยเอาออก
ใช่ครับใช่ ประมาณใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนก็ดึงขี้เถ้าออกก็ได้ครับเพราะว่า ปริมาณของขี้เถ้าจะลดลง ประมาณจากเติมเข้าไป1กิโลเหลือประมาณ1ขีดหรือ2ขีดประมาณนี้ครับจะลดลงประมาณ 90% ใช้หลักการเผาไหม้
เผาไหม้
ครับเผาไหม้สมบูรณ์
โดยใช้ตัว เป็นตัวกระตุ้นนี่เป็นตัวไหนครับ
เป็นพัดลมอัดอากาศนะครับหรือเรียกว่า
อากาศ
blower
blower
ตัวสีเขียวนะฮะ
ก็อย่างที่เขาใช้กันทั่วไปเนี่ยแหละนั่นไหมฮะ
ใช่เป็น blower พื้นบ้านชุมชนนี่แหละครับ
อืม
ถัง200ลิตรครับ
ถัง200 ลิตร
ใช่ถัง200 ลิตร
เอามาต่อกัน
ใช่ผมเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับ ทำเตาเผาให้แม่ที่บ้านนะครับ ก็คือ มันอากาศมันโฟลว์ไม่ค่อยดีถ้าเป็นเตาชั้นเดียว
อืม
แม่ก็เลยให้เอาอะไรมาหนุน
อืม
ด้านล่างนะครับ ก็เคยเลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเป็นเตาเผาสูงกว่านี้หน่อย
อืม
แล้วให้มันเกิดการโฟลว์อากาศดีๆหน่อยระยะเวลาของการเผาไหม้มันนานขึ้นหน่อย
อืม
มันจะทำให้ประสิทธิภาพของเตาดีขึ้นก็เลยได้ไอเดียเป็น1ถังกับครึ่ง